สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เรื่องนี้เรื่องใหญ่ไปเซไอทีห้าโมงครึ่งวันเสาร์นะครับ ข่าวสารวงการไอทีนะครับ สรุปให้ย่อยฟังง่ายๆ แบบนี้เป็นประจำ Fourtytv สี่สิบสี่ เจอกับโฟเจอกับวินนะครับ ก็รู้อยู่แล้วนะครับ ว่าจะมีเรื่องราวอะไรนะครับ น่าสนใจมาฝากท่านทุกสัปดาห์แน่นอนนะครับผม
ครับผม วันนี้ late นิดนึง
นะ ดีเดตนิดหน่อย late นิดหน่อยนะ แต่ไม่เป็นไรนะ เรื่องราวเราสรุปย่อยมาอยู่แล้ว เพราะนั้นยังไงก็ไปกันไวๆอยู่แล้ว
ใช่ครับและรายการหน้าเขาก็ไปตีอะไรด้วย
นะ ใช่ นะเพราะฉะนั้นชิลฮะอืมค่อนข้างชิลเรียกว่าค่อนข้างชิลนะเอ้ามาถ้างั้นเราเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มจากสองข่าวเล็กของเรานะครับ ความจริงมาก่อนเสมอ week นี้นะครับ โอ้ week นี้นี่เกี่ยวกับเรื่องของ อย.
อ๋ออร่อย
ไอ้ไม่ใช่ องค์การอาหารและยา
อ๋อเออ
แต่ไม่ใช่องค์การอาหารและยาบ้านเรานะเป็นองค์กรอาหารและยาบ้านเขาบ้านเขาที่นี้คือสหรัฐอเมริกา
อ่า
นะครับล่าสุดเขาบอกว่าเขาอนุมัติครับอ่า Neuralink นะครับ Neuralink นี่คือของ
อืม
Elon Musk เนาะ
ครับ
นะครับเขาบอกว่าเขาอนุมัติให้ทดลองฝังชิปในตัวมนุษย์ได้แล้ว
เฮ้ย
แล้วเรื่องราวการฝังชงฝังชิปนี่คืออะไรนะครับนะครับ Reuters นะครับรายงานว่า Neuralink นะครับบริษัทสตาร์ทอัพพัฒนาเทคโนโลยีนะครับที่เชื่อมสมองของมนุษย์เข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับของ Elon Musk นะครับได้รับอนุมัติให้ทดลองในมนุษย์แล้วนะครับหลังจาก ยู เอส Food and Drugs Administration นะครับหรือ เอฟ ดี เอ นะครับเรียกง่ายๆว่าอย.บ้านเขาดีกว่านะหรือองค์การสหอ่าองค์การอาหารและยาของสหรัฐนี่ไงบอกแล้วง่ายๆอย.บ้านเขานะครับ
ครับอืม
อนุมัติแล้วเรียบร้อยนะครับ Neuralink เนี่ยได้ทวีตข้อความนะครับใน Twitter ว่าการอนุมัตินะครับจาก เอฟ ดี เอ เป็นขั้นตอนแรกนะครับที่สำคัญที่จะทำให้เทคโนโลยีของเราเนี่ยสามารถช่วยคนจำนวนมากได้ในวันหนึ่งนะครับอ่าแต่ทางบริษัทเนี่ยไม่ได้พูดเพิ่มเติมถึงจุดประสงค์ของการศึกษานะครับอันนี้เขาไม่ได้ขยายรายละเอียดเพิ่มนะและจะบอกรายละเอียดเพิ่มเติมให้เร็วๆนี้นะครับซึ่งอ่าตัวอีลอนนะครับก็เชื่อว่าการฝังชิปในสมองของมนุษย์เนี่ยจะสามารถช่วยรักษาโรคต่างๆได้นะครับเช่นโรคอ้วนอ่าโรคอ้วนนี่ก็มีปัญหากันอยู่หลายๆคนนะเดี๋ยวนี้ก็เรื่องของการกินเรื่องของอะไรต่างๆนะออทิสติกนะครับภาวะซึมเศร้าโอ้นี่นี่เป็นกันเยอะมากเดี๋ยวนี้วัยรุ่นเนาะภาวะซึมเศร้าต่างๆนะฮะแล้วก็โรคจิตเภทต่างๆนะครับซึ่งอ่านอกจากนี้เนี่ยชิปที่ฝังอยู่นะครับในสมองเนี่ยเขาบอกว่าสามารถควบคุมนะครับแล้วก็สามารถใช้สมาร์ทโฟนได้ผ่านความคิด
อืมครับ อืมครับ อืม อืม โอ้ เออ
โอ้โห นะอันนี้ผมก็สงสัยว่าสมาร์ทโฟนผ่านความคิดนี่คือคือเราใช้สมองควบคุมสมาร์ทโฟนได้อย่างเงี้ยนะ
ก็เขาบอกว่าอะไรเขาฝังชิปใช่ไหมพอฝังชิปปั๊บไอ้สมองอ่ะมันก็จะส่งสัญญาณไปไอ้ชิปอ่ะกดไอ้นี่ให้หน่อยสิแล้วแล้วไอ้ชิปเนี่ยมันก็ส่งสัญญาณผ่านเข้าสมาร์ทโฟนอีกทีอันนี้ตามความหลักการเดาของผมนะ
เออเออ
<laughs> อ่ะ มันจะส่งเข้าสมาร์ทโฟนแล้วก็วึ้งปลดล็อกให้หน่อยวึ้ง
เฮ้ย
<laughs> ไปเลย
เฮ้ย คือถ้าอย่างนั้นได้จริงๆนี่คือมันจะล้ำมากเลยนะปกติอ่ะ Face ไอ ดี ล็อกปลดล็อกหน้าจอนี่เราว่าล้ำแล้วไอ้นี่นี่ถึงขั้นใช้สมองนี่สั่งการได้นี่ก็เจ๋งเลยอ่ะ
อืมส
เนาะ
สแกนนิ้วกลางจอตรงไหนก็ได้ของจอนี้ก็นอกกระเทปไปนะ <laughs> เออ
เออ
ว่าไป
แปลกมากเลยนะซึ่งอันนี้เขาบอกมาเพิ่มเติมแล้วเขาบอกว่าเมื่อปลายปีเนี่ยที่มีข่าวมาว่าอ่าเรื่องของไอ้ Neuralink เนี่ยนะล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่าเขาเขาก็มั่นใจนะครับในความปลอดภัยของอุปกรณ์เหล่านี้มากเลย
ครับ
นะครับซึ่งมัสเนี่ยก็ยินดีที่จะฝังชิปในสมองของลูกตัวเองก่อนเลย
อืม เออ
เรียกว่าแปลกนะปกตินี่เขาแบบว่าเออให้ทดลองกับกลุ่มตัวอย่างอะไรอย่างนี้แต่ว่ารู้สึกว่ากลุ่มตัวอย่างน่าจะอันตรายไปหน่อยเอาแบบเอาคนในบ้านนี่แหละ
แปลกแปลก คน
ก่อนเลยแล้วกันเริ่มจากลูกตัวเองก่อน
รู้รู้เขาคงยอมอะมั้ง <laughs> ให้พ่อเขาทำอะไรแบบนี้เออ
อืม อืมคือผมไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าลูกของมัสนี่เขากี่ปีนะแต่ว่าเขาบอกว่าเขามั่นใจมากคือกูเริ่มลูกกูก่อนนี่แหละ เออนะไม่มีใครเริ่มไม่เป็นไรลูกกูก่อนก็ได้ เออ
<laughs>
อย่างนั้น
เออเออเอาสิ
นะนะครับซึ่งอ่าในปี สองพันสิบเก้า นะครับมัสก็ได้ทำอ่าทำนายนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ Neuralink นะครับว่าจะเริ่มมีการทดลองในมนุษย์นะครับอย่างน้อยๆนะสี่ครั้ง
โอ้
นะ สี่ครั้งนะครับซึ่งทางบริษัทได้เริ่มทำการขออนุมัติจาก เอฟ ดี เอ นะครับตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบสอง นะครับแต่ก็ถูกปฏิเสธไป นะถูกปฏิเสธไปจากคำขอครั้งก่อนหน้านะครับเอฟ
อืม ครับ
ดี เอ นะครับล่าสุดก็ได้ชี้แจงนะครับปัญหาหลายข้อที่ Neuralink นะครับต้องแก้ไขก่อนที่จะได้รับการอนุมัติให้ทดลองในมนุษย์ก่อนนะครับซึ่งปัญหาสำคัญอยู่ที่อุปกรณ์ครับที่มีส่วนประกอบของแบตเตอรี่ลิเธียม ลิเธียมแบตเตอรี่นี่เอง นะก็แน่นอนนะเราก็รู้กันอยู่แล้วว่ามันมีอันตรายมีผลข้างเคียงต่อมนุษย์ยังไงนะครับก็ทาง
อืม
เอฟ ดี เอ เขาก็กังวลเรื่องนี้แหละนะครับซึ่งปัญหาสำคัญเนี่ยอยู่ที่อุปกรณ์นี้แหละ
อืม ครับ
นะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของความกังวลว่าสายไฟของอุปกรณ์ที่ฝังเข้าไปเนี่ยจะเคลื่อนที่ภายในสมอง
อ่า
เออนะเรื่องสายไฟที่มันเดี๋ยวมันจะไปพันกับเส้นอย่างในสมองอะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะรวมไปถึงการถอดอุปกรณ์ออกจากสมองของมนุษย์โดยไม่ทำลายเนื้อเยื่อของสมองด้วย
เออ
เออนะใช้ได้ก็ต้องถอดได้ถูกไหม นะอะไรอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นนี้ก็ดูกันต่อไปแต่ล่าสุดนี่คือเขาอนุมัติแล้วแปลว่าเราก็ไม่แน่ฮะโลกของเทคโนโลยีเราอนาคตอาจจะสั่งการผ่านสมองก็ได้แล้วท่านผู้ชม
อืมแต่การฝังชิปเข้าไปเนี่ยนะแหมมันก็
เออ
ดาวสองคมอยู่เหมือนกัน <laughs> เออ
ใช่มันอันตรายเราไม่รู้อ่ะเพราะว่าเราผ่าตัดสมองขึ้นมาเนี่ยเราก็ไม่รู้ผ่าตัดดีมันก็อาจจะ work ก็ได้แต่ถ้าผ่าตัดไม่ดีนี่มันก็สุ่มเสี่ยงต่อ ความคิดเรื่องการเรื่องของสมองของเราที่มันจะเปลี่ยนไปด้วย
เออก็อาจจะเสี่ยงของอัมพาตอาจจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตก็ได้นะฮะ
เอาพุทธมาหรือตายเลยก็ได้นะเผลอเนาะ
เออถ้า ถ้ามันโดนจี้อะไรขึ้นมาเนี่ยนะอันนี้ก็น่ากังวลเหมือนกัน
อืม นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็รอติดตามกันต่อไปนะจ๊ะอ่ะโอเคนะอันนี้ข่าวสั้นข่าวแรกอ่ะยังมีหนึ่งข่าวนะครับอันนี้เราข้ามไปวงการเกี่ยวกับเรื่องของยานยนต์บ้างดีกว่า
อัน ใช่นะครับแต่เรายังยังหลุดไม่พ้นกับ Elon Musk นะฮะ <laughs> ยัง
ยังยังยังอยู่กับเขาเออ
ยังอยู่กับเขาฮะแต่ว่า
นะฮะวีคนี้ เด่นเด่นเขาอีกแล้วอืม
เกี่ยวกับบริษัทที่เขาที่เขาเป็นเจ้าของอยู่นะครับก็คือเทสลานั่นเอง
ฮะ
<laughs> เออ
ครับ
นะครับซึ่งเขาร่วมกับ Ford ฮะ Ford
เอาฟอร์ดแบรนด์รถอเมริกาเลย
ดุดันไม่เกรงใจใคร
ดุดันไม่เกรงใจใครเนี่ยนะ
ดุดันอ่ะอ่ะนี่นี่เอาเอาคนที่อยู่ในนี้ดีกว่าเออคุณก้องฮะทำทำให้ดูหน่อยฮะคุณก้อง
อ่ะ <coughs> ดุดันไม่เกรงใจใคร
เจ็ดเค
Ford Ranger Raptor
โอ้โห
โอ้โหสุดยอดจริงๆฮะอ่ะแค่นี้แหละไปได้แล้วปะ
ฟอร์ด อ้าว
เออ
แค่นี้
มาแค่นี้แหละมาแค่นี้แหละเดี๋ยวเขามาตอนรายการหน้าดีกว่าทีเดียวอ่ะ
อ๋อเออใช่
อ่ะ
นะ นะ
นะครับ
แล้วเกี่ยวอะไรกับ Ford
ซึ่งก็เขาตกลงกันไงเขาทำข้อตกลงกันนะฮะว่า
ครับ
ให้รถยนต์ไฟฟ้าของ Ford อ่ะสามารถใช้งาน ที่ชาร์จรถหรือ Supercharger ของ Tesla ได้ฮะ อ่า
อ๋อใช้หัวชาร์จเดียวกันได้ว่างั้น
ใช่เขาเปลี่ยนหัวชาร์จเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนอะไรแล้วใช้หัวชาร์จเดียวกันได้เลยนะครับเสียบได้เลยเหมือนกันนะฮะ
อืม เออ
นี่ครับ Ford เนี่ย <laughs> ดู Ford Ranger Raptor เนี่ยนะฮะ
อืม
<laughs> นี่เขาประกาศความสำเร็จในข้อตกลงกับ
ฮะ
Tesla นะครับที่ฝ่ายหลังที่เป็นอ่าหลังเปิดให้รถยนต์ไฟฟ้าของ Ford เนี่ยสามารถใช้งาน Supercharger ได้ทั้งในสหรัฐและแคนาดาก่อนนะฮะ
ฮะ
<laughs> ในไทยยังไม่มีนะครับยังไม่เปิดศูนย์ทดสอบรถอยู่ <laughs> เออ
อืม
นะฮะเริ่มตั้งแต่ช่วงฤดูใบไม้ผลิปีหน้านะครับเป็นต้นไป อ่า นะครับเบื้องต้นนะฮะเทสลาจะออกอะแดปเตอร์หัวชาร์จให้กับลูกค้ารถไฟฟ้าของ
อืม
Ford นะฮะอย่าง เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Lightning Truck หรือว่า Mustang Mach-E นะครับที่ใช้พอร์ต ซี เอส เอส อยู่นะครับแต่ของ Tesla จะใช้อีกพอร์ตหนึ่งเขาเรียกว่า เอ็น เอ ซี เอส หรือว่า เน็กซ์ นะครับ อ่า
อืม
ซึ่งนอกจากนี้ครับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ของ Ford ที่จะออกหลังปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยนะฮะก็จะรองรับพอร์ต
ครับ
เอ็น เอ ซี เอส อย่างที่ว่านี้ด้วยนะครับอ่า
อืม
หลังเทสลาประกาศให้มาตรฐานเปิดประกาศให้ เอ เอส Next เนี่ยเป็นมาตรฐานเปิดนะครับซึ่ง Ford จะเป็นรายแรกที่ใช้อันนี้ได้นะคะอ่า
อ๋อ
นี่
ว่าไงอารมณ์เหมือนคล้ายๆอ่า Type C ปะที่แบบว่าเขาพยายามที่จะให้ใช้หัวชาร์จเดียวกันอืม
อ่าอะไรอย่างนั้นซึ่งเรื่องรถก็ก็เหมือนกันเลยนะครับในเมื่อเป็นรถยนต์ไฟฟ้าก็ก็ต้องมีหัวชาร์จที่เป็นมาตรฐานเดียวกันเนี่ยเหมือนเช่นสมาร์ทโฟนเนาะ
เออ เออ
นะครับ
นะเอาซึ่งก็ดีนะอย่างน้อยมันจะได้แบบว่าไม่มีปัญหาเวลาเราไปพวกแบบว่านี่ไงพวกอย่างเหมือนตามปั๊มอย่างนี้ใช่ไหมปั๊มเขามีหัวชาร์จ
เออ
อี วี อย่างเงี้ยเขาควรจะมีหัวชาร์จ อี วี รุ่นเดียวกันรถทุกคันมันจะได้ใช้หัวชาร์จเดียวกันได้อืม
นะฮะอ่ะโอเค
เออดี
อยาก อยากอยากลองไหมล่ะอยากได้ไหมล่ะฮะ
นะ
<laughs> ฟอร์ด
เออนะเดี๋ยวนี้เราก็เห็นคนไทยเราเปลี่ยนไปใช้รถยนต์ไฟฟ้ากันเยอะนะ
เออใช่ด้วยความที่ คนเขาหลีกเลี่ยงราคาน้ำมันที่มันสูงอยู่อะนะฮะแม้ว่าจะลงลงมาลงมาเยอะแล้วนะ <laughs> แต่ว่า
อ่า
เออ
วันก่อนยังขึ้นสี่สิบสตางค์อยู่เลย
ดีเซลสามสิบสองตอนดีเซลมาตรงๆอยู่ที่สามสิบสองบาทนะครับส่วนเบนซินก็ยังสามสิบกว่าๆไม่รู้ไม่รู้ขึ้นลงเมื่อไหร่ <laughs> เออไม่ลงครับ
เออนะเนี่ยขึ้นขึ้นลงลงนะ
นะฮะคุณคุณ
ไม่ผมก็มีมีโอกาสจะลงแหละนะมีโอกาสจะลงก็ขึ้นขึ้นลงลงวนๆไปนะนะ
เออ เออเออเออนะฮะอ่ะคุณก้องฮะคุณอยากได้รถยนต์ไฟฟ้าสักคันไหมฮะ
เอาไหมฮะ
อ่ะ
ถ้ามีตังค์ก็ดีฮะ ถ้ามีตังค์ก็ดี
อ่ะมี
โอ้ตายละ
นะครับ
ตังก็ดีเออ
ครับผม
มีตังมีตังก็ดีนะคะหวังว่าเราจะไป
ใช่ใช่
ไปขับไปขี่อะไรนะฮะแล้วผมหวังว่าไม่เกินสิบปีอะสถานีชาร์จรถได้จะทั้งประเทศไทย <laughs> เออ
อืมนะตอนนี้สุดไอ้ที่หัวชาร์จ อี วี ก็เริ่มจะเยอะขึ้นแล้วแหละเอาจริง
เออ
นะ
ก็ก็เริ่มมีมาเยอะขึ้นเรื่อยๆจากหลายๆเจ้านะครับทั้งเป็นทั้งแบรนด์ที่เป็นนะฮะไฟฟ้าเองอย่างการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนครหลวงอะไรอย่างนี้ การฝ่ายผลิตก็ด้วย
อืม
เออรวมถึงปั๊มน้ำมันต่างๆอย่างปตทบางจากอะไรเงี้ยเขาก็จะมี
อืม
อี วี Station เหมือนกันอ่า
เริ่มแล้ว
เออก็เริ่มมีเยอะขึ้นเรื่อยๆ
นะเริ่มแล้วหวังว่าน่าจะคงจะพัฒนากันเนี่ยหวังว่าคงจะมีกันทั้งประเทศเดี๋ยวนี้มันยังมีอ่ากระจายตัวกันน้อยอยู่
อ่า
นะ
เออ
ก็ต้องดูเรื่องเปอร์เซ็นต์การใช้รถไฟฟ้าบ้านเราด้วยนี่แหละว่ามีเยอะขนาดไหน
อืม นะฮะอ่ะก็
นะ อ่ะว่าไป นะอ่ะรอดูกันต่อไปนะครับมา
อ่ะ
เรื่องใหญ่วีคนี้ดีกว่าวีคนี้เราพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของคริปโตเคอเรนซีแหละ
ครับผม ใช่นะครับช่วงนี้กำลังช่วงนี้คนกำลังติดดอยกับบิตคอยน์อีกแล้วนะครับ
นะ
<laughs> เออ
ครับอีกครั้งหนึ่งนะฮะเริ่มกลับมาติดดอยกันแล้วนะฮะเดี๋ยวนี้ก็เริ่มจางๆนะเอาจริงๆเริ่มจางๆถ้าดูจากกระแสเนี่ย
มัน มันมันก็ขึ้นลงตามปกติตามวัฏจักรอะไรของมันไปตามเหมือนตลาดหุ้นปกติอะฮะคุณ <laughs> เออ
อืมนะ
นะ ซึ่ง
ฮะ
ก็มีอะไรหลายอย่างแล้วประกอบกับว่าตอนเนี้ยหลายแพลตฟอร์มคริปโตเนี่ยก็มีเปิดบริการขึ้นเรื่อยๆแล้วขออนุญาตกลตขึ้นเรื่อยๆ ขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ปีที่แล้วมามาเนี่ยก็ตั้งปรากฏการณ์ช็อกโลกนะครับก็คือ
ใช่
Binance จะเปิดตัวในไทยอย่างเป็นทางการแบบขออนุญาตกลตแล้วอ่ะ <laughs> เออ
เออขออนุญาตแล้วเรียบร้อยว่าจะมาแน่ๆ
ใช่จากเดิมที่ที่เราใช้กันอยู่ก็คือยังไม่ได้อนุญาตขออนุญาตจากกลตนะฮะ
นะ แล้วตอน ไอ้ที่เราใช้ใช้กันอยู่เนี่ยนะ
ใช่ที่เป็น
ที่คือใช่
Binance ธรรมดาเนี่ย <laughs> เออ
อ่าอันนั้นคือเป็นของเขาใช่ไหมของโลกของเรา
เป็นของเขา ที่เปิดทั้งโลกใช่
อ่านะนั่นคือ Binance โลกแต่ตอนนี้ล่าสุดที่เขาบอกว่ากำลังจะเตรียมเปิดแพลตฟอร์มสินทรัพย์ดิจิทัลนะในไทยเป็นทางการคริปโตนี่แหละบ้านเรานะครับ
ครับ
โดยผู้ที่ได้รับสิทธิ์นั้นนะครับคือ Gulf จี ยูแอล
อ่า
เอฟ นะฮะ Binance นะฮะแล้วก็ Gulf Energy นะครับ Development นะครับประกาศว่าจะเป็นบริษัทนะครับที่ร่วมทุนนะครับกับ Binance นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งได้รับใบอนุญาตนะฮะในการดำเนินงานธุรกิจศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับและธุรกิจนายหน้าซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลจากกระทรวงการคลังแล้วเรียบร้อยนะครับผ่านทางสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดทรัพย์กลตนี่เองนะก็อย่างที่บอกไปนะครับซึ่งลงทุนลงนามกันตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วล่ะนะครับแพลตฟอร์มของ
อ่า อ่า อืม
Gulf Binance เนี่ยจะเปิดให้บริการนะครับอ่านะฮะทั้งระบบการซื้อขายกระเป๋าเงินโทเค็นดิจิตอลนะครับก็คือ Digital Token Wallets นะฮะแล้วก็กระเป๋าเงินคริปโตเคอเรนซีนะครับ Currency Wallets นะครับภายใต้ข้อกำหนดของกลตนะครับซึ่งกำหนดว่าจะเปิดตัวภายในไตรมาสที่สี่ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือปีหน้านั่นเอง
อืมอ่ะ
นะเตรียมเปิดแล้วนะครับเพราะนั้นเราก็สะดวกสบายขึ้นแล้วแหละเราปกติเราถ้าใครใช้ Binance แลกคริปโตกันอยู่เนี่ยก็อ่าเป็นของที่นู่นใช่ไหมของอเมริกา
อ่าใช่ใช่
นะ ตอนนี้ก็จะมีของบ้านเราแล้วเรียบร้อยนะครับซึ่งอ่าคุณริชาร์ดเต็งนะครับหัวหน้าส่วนธุรกิจของ Binance นะครับในเอเชียยุโรปตะวันออกกลางแอฟริกาเหนือนะครับกล่าวว่าบริษัทร่วมทุนนะครับ Gulf Binance ได้รู้สึกยินดีนะครับที่จะได้ใบอนุญาตนะครับดำเนินธุรกิจในประเทศไทยนะครับโดยบริษัทนะครับจะนำเทคโนโลยีบล็อกเชนนะครับมาตอบสนองนะครับความต้องการของผู้ใช้งานในประเทศไทยนะครับด้วยระบบที่มีความน่าเชื่อถือนะครับและได้รับการกำกับดูแลจากหน่วยงานท้องถิ่นด้วย
อืม
เออมีหน่วยงานท้องถิ่นมาเกี่ยวข้องด้วยนะเนี่ย
อ่า
เออเออเออ
นะฮะ
นะอ่ะแต่หลายคนอาจจะงง
อ่ะก็ อ่ะ
นะคืออ่ะเราก็รู้อยู่แล้วคริปโตเคอเรนซีมันก็เริ่มมาบูมบูมในบ้านเราแล้วประเด็นคือหลายคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วอยู่ดีมันมาไงอ่ะ
มามายังไงนะครับแล้วกราฟคือใครบางคนยังไม่ทราบนะฮะ
เออ อ่ะใช่บางคนยังไม่รู้จักด้วยซ้ำว่ากราฟคืออะไร นะ
ถ้าบอกถึงกราฟก่อนนะครับบริษัท Gulf Energy Development จำกัดมหาชนนะครับ
ครับ
เป็น
อืม
เป็นบริษัทที่ทำธุรกิจแต่เดิมนะฮะเป็นเกี่ยวกับพลังงานและสาธารณูปโภคนะครับเออ
อืม
ตัวผลิตและจำหน่ายไฟฟ้าไอน้ำและน้ำเย็น เออ
อ่า
นะฮะซึ่ง มีประธานเจ้าหน้าที่บริหารก็คือคุณสารัตน์รัตนาวดีนะครับเศรษฐีเบอร์หนึ่งแห่งประเทศไทยในขณะนี้
อืมอืม
เออนี่คือบริษัทอันดับหนึ่งนะฮะเหนือกว่า ซี พี เหนือกว่า บี เจ ซี เบอร์รี่ยูเกอร์ฮะเหนือกว่านั้นอีก
เออ
นะครับนี่คือเบอร์หนึ่งของไทยณขณะนี้นะครับ
นี่คือนี่คือรวยสุดในบ้านเราตอนนี้อืม
ใช่หลักแสนหลักล้านล้านเลยมั้งเออ
อืม อืม
และที่และที่เพิ่งเมื่อสองปีที่แล้วนะครับเขาซื้อบริษัท InTouch Holding
เอ๊ะ InTouch คุ้นๆอืม
เอ ไอ เอส ไง
ขอ เอ เอส ไงอืม
เออ
อืม
InTouch Holding เอ ไอ เอส ด้วยสัดส่วนประมาณ ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะ จากบริษัทเทมาเซกเป็นบริษัท อ่า กิจการทางธุรกิจของรัฐบาลนะฮะ สิงคโปร์
อืมนะ
อ่า
เออ
รัฐ รัฐบาลสิงคโปร์ อะไรอย่างนั้นนะฮะ นี่
อืม
แล้วต่อมาก็ไปร่วมกับ Binance ขึ้นมา แล้ว
อืม
ซึ่งเขาไปร่วมกันตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายนปีที่แล้วนะครับ อ่า
ฮะ
ในนามบริษัท Gulf Innova อ่า
อ๋อเป็นบริษัทย่อยอีกทีหนึ่งอืม
ใช่เขาตั้งบริษัทย่อยขึ้นมานะครับ
อืม
นี่นะฮะเขาลงนามสัญญาผู้ถือหุ้นนะฮะกับบริษัท Binance Capital Management Company Limited นะฮะ อ่า
อืม
โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อจัดตั้งบริษัทร่วมทุนในการดำเนินธุรกิจศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลในประเทศไทย
ฮะ
ตั้งให้ Gulf International Investment Limited อีกบริษัทในเครือเหมือนกัน
โอ้โหอุ้ยบริษัทในเครือเขาเยอะนะอืม
เออ ผมว่าบริษัทใหญ่โตขนาดนี้มันน่าจะมีสักเป็นสิบเป็นร้อยบริษัทอะย่อยอะ เออ น่าจะมีอย่างนั้น
โอ้โห ถึงร้อยเลยนะถึงร้อย
โอ้ยหลายสิบก็มี มี เป็นอะมีได้มีได้
อืมน่าจะหลายสิบอ่ะ
เออ
อ่าอ่า
นะฮะ เขาซึ่งบริษัทเอ Gulf International Investment เนี่ย เขาจะลงทุนในสกุลดิจิตอล บี เอ็น บี ของ Binance เองด้วย เออ
อืม
เพื่อเป็นการต่อยอดธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัล แต่ไม่ได้เปิดเผยนะครับว่าลงไปเท่าไหร่
อืม
เพราะรายการนี้ไม่ถึงเกณฑ์ตามข้อกำหนดของตลาดหลักทรัพย์นะฮะ
เป็นความ
อ่า
อ่าอืม
อ่า และในขณะเดียวกัน Gulf ยังให้อีกบริษัทที่เคยอีกอันหนึ่ง
มีอันหนึ่ง
<laughs> มี อันนี้เป็น Gulf International Investment ฮ่องกง Limited
โอ้โหเอ้ามาจากฮ่องกงด้วย
มีบริษัทฮ่องกงด้วย <laughs> อ่า
อ๋อ
ก็คือ ก็คือนอกจากฮ่องกงเนี่ย จริงๆแล้ว Gulf Energy เขามีอีก อีกหลายบริษัทอีกหลายในเขาเปิดบริษัทในหลายประเทศมากๆ อย่างเวียดสิงคโปร์ เวียดนาม มอริเชียส นะครับ ในแถบแอฟริกาใต้ <laughs> ก็มีแถวๆนั้นมีหมด
เออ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 
เออแต่นี่ที่เขาลงมาก็คือ Gulf ฮ่องกงนะครับ เขาไปลงทุนในหุ้นบุริมสิทธิใหม่
ฮะ
หรือ
อืม
Series Seed Preferred Stock นะครับ ที่ออกโดย แบม Trading Service Incorporated นะฮะ
ฮะ
หุ้นบุริมสิทธิ อ่ะ กูงงอีกแล้ว สามหุ้น สาม สามหุ้นคือ สามหุ้นใหม่แกคืออะไรวะ
เออ
นะฮะ เขาหุ้นบุริมสิทธินะครับ เป็นตราสารประเภทหุ้นทุน คล้ายกับหุ้นสามัญ เพียงแต่ไม่มีสิทธิ์ออกเสียงในการบริหารนะฮะ เออ
ฮะ
ซึ่ง
อืม
ซึ่งจะได้รับชำระเงินคืนก่อนถือ ก่อนผู้ถือหุ้นสามัญในกรณีบริษัทเลิกกิจการ
อ่าอันนี้คืออ่าบุบุริมสิทธิ์เนี่ยนะอืม
เออ หุ้นบุริมสิทธิ เป็นหุ้นที่มีลักษณะกึ่งเจ้าของและกึ่งเจ้าหนี้นะคะ เออ
อืม
นะครับก็ก็จะอยู่ในกลุ่มเดียวกับหุ้นกู้
อ่าอ่าอ่า
หุ้นสามัญอะไรพวกเนี้ย
ฮะ
หุ้น เออ หุ้นกู้ที่เขาออก ออกมาแบบที่ให้ดอกเบี้ยสี่เปอร์เซ็นต์ต่อปีอะไร เออ
อืม
คล้ายๆกับหุ้นกู้แต่ว่าไม่ใช่นะครับ อ่ะ อ่ะเขาบอกว่าไอ้หุ้นบุริสิทธิเนี่ยที่ออกโดย แบม Trading Services นะครับซึ่งเป็นผู้ประกอบธุรกิจศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลในอเมริกาภายใต้ชื่อ Binance ดอท ยู เอส อ่า
อ่าอืม
ก็คือเขาไปลงทุนในหุ้นบุริสิทธิที่ว่านี่แหละเออ
ฮะ
นะครับก็เป็นแบบนั้นก็เป็นแบบนั้นนะฮะซึ่งการที่ Binance มาอยู่ในไทยอย่างเต็มตัวและได้รับอนุญาตจากกลตแล้วก็น่าจะเพิ่มความปลอดภัยให้กับสินทรัพย์ดิจิทัลของตัวเองแบบว่าเออเราจะได้คุ้มครองไหมอะไรเงี้ยเออ
อืม
แล้วก็ได้เสียภาษีอย่างถูกกฎหมาย นะครับสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
อย่างเงี้ยซึ่ง Binance เนี่ยมันมีข้อดีตรงที่ว่ามันนอกจากการเทรดเทรดไปมาเนี่ยซื้อเข้าขายออกซื้อเข้าขายออกอะไรเงี้ยก็จะมีแบบฟังก์ชันของการเอิร์นก็คือฝากเข้าไปแล้วก็ให้เงินเขาไปลงทุนแล้วก็ตีกลับมาเป็นผลกำไรให้กับเราเออเป็นผลตอบแทน
ฮะ อืม อืม
นะฮะ
อืม
นอกจากนี้ก็จะมีมีสมี stake stake <laughs> มี stake มีมี stake เออมี
ฮะ
มี stake stake อะไรพวกเนี้ยเออผมจำไม่ได้แล้ว <laughs> แล้วก็มีอีกหลายหลายอันเลยนะครับที่น่าสนใจนะครับมีเงิน
อ่า
มีบัญชีเงินฝากคริปโตก็มี <laughs> เออ
อ่าอืมโอ้ก็หลากหลายนี่หว่าอืม
นะครับ ใช่ใช่มีหลากหลายมากบริการทางการเงินคริปโตที่เขามีหลากหลายจริงๆนะครับซึ่งไม่รู้ว่า
อืม
ที่ Gulf กับ Binance ร่วมกันเนี่ยไม่รู้จะอะไรจะ port เข้ามาจาก Binance ที่ของเดิมบ้างจากอเมริกา เออในไทยบ้าง
อืมจะมีอะไรที่สามารถใช้ได้เหมือนอเมริกาบ้างอืม
ใช่นะครับที่ได้รับอนุญาตจากกลตแล้วเนี่ยจะมีอีกมีอย่างอื่นอีกไหม <laughs> นะครับ
อืม
แต่ผมเชื่อว่าน่าจะมีน่าจะทำได้ทั้งหมดนะครับเพราะ Bitazza ขนาด Bitazza นี่คืออีกตัวหนึ่งนะแพลตฟอร์มอีกตัวหนึ่ง เขายังมีนี่
ฮะ
Freedom Card ที่เป็นบัตรวีซ่าซื้อของปั๊บได้ cashback เป็นคริปโตขึ้นมา
อ๋ออืม
เออ
นะ อ่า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 
แล้วคุณแล้วคุณยิ่งเคสยิ่งคุณยิ่งไอ้นั่นก็ได้ก็ได้แบบเออได้แล้วคุณไป stake ตัวเหรียญของเขาอ่ะคุณก็ได้ ผลตอบแทนขึ้นมาอะไรอะไรแบบนั้นอันนี้ยกตัวอย่างนะยกตัวอย่างนะครับ
อืมอืมอืม
ถ้าผมพูดอะไรผิดเพี้ยนไปผมขออภัยตรงนี้นะครับเออ
อืม
แต่ผมรู้ว่าผิด
นะ
Bitazza เขามีบัตรเป็นเป็นบัตรเลยมีอย่างนั้นจริงๆนะฮะเออ
อืม นะ อ่ะรอดูกันต่อไปนะครับเรื่องของ Binance เนี่ยก็นะน่าจะเป็นเรื่องที่น่าจะบูมกันในบ้านเราแหละเขาก็เชื่อว่าอย่างนั้นนะว่าโลกเราเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็น่าจะเริ่มมีการใช้เรื่อง digital currency กันมากขึ้น
เออนะฮะแล้วการที่เห็น Gulf นะครับ Energy เนี่ยเขาลงทุนในเรื่องด้านดิจิตอลมากขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นถือ
อืม
เอ ไอ เอส อยู่ในมือแล้วก็ถือ Binance อยู่ในมือเหมือนกัน
อ่า
เออ
นะก็คือเรียกว่าแทบจะครบแล้วล่ะมือถือกับเงินเนี่ยครบแล้วล่ะตอนเนี้ย
เออคือตรงนี้มันมันมีดีหมดแล้วอ่ะมันดีทั้งคู่เลยอ่ะเอ้ยแล้วธุรกิจพลังงานโอ้เขาคงไม่กระทบง่ายๆหรอกมั้งฮะเพราะว่าตอนเนี้ยเขากำลังเขากำลังเปลี่ยนเปลี่ยนผ่านสู่ การไปใช้โซลาร์เซลล์แทนเออ
เออ เออใช่อืม
ใช่เรื่องเรื่องไฟฟ้าไฟฟ้าถ้าถ้าถูกลงถ้าเผอิญว่าทำให้มันถูกลงแล้วมันเสรีไฟฟ้ามากขึ้นเนี่ยมันก็อาจจะแบบว่าเฮ้ยอย่างน้อยเราก็มีธุรกิจตรงนี้อะไรอย่างนี้หรือเปล่าเออ
นะ เออ เอออะไรอย่างนั้นอาจจะเป็นไปได้
แม้จะกระทบบ้างนะก็รอดูต่อไปนะครับแล้วหวังว่านะครับรัฐบาลใหม่นะครับก็จะมีการดูแลอะไรตรงนี้บ้างนะครับเพราะว่ารัฐบาลใหม่เขาก็มีนโยบายเรื่องของโซลาร์เซลล์ถูกไหมอ่า
อ่าเขาผลักดันเรื่องนี้อยู่
ใช่ซึ่งถ้าได้เป็นเป็นรัฐบาลจริงเราต้องมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะ
อืมนะอันนี้รอดูกันต่อไปนะครับเอ้ามาก่อนจากไปเรามีข่าวกุดมา
อ๋อใช่ใช่ใช่มีข่าวกุดไปอีกอันหนึ่งนะฮะก็
ครับ
ไม่รู้มีใครเคยใช้เปล่าฮะกับ YouTube Stories นะฮะ
อ่าเป็นญาติอะไรกับชิงร้อยชิงล้านป่ะฮะ
อ่าไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่ครับ
Story ที่เหมือน Facebook อะฮะเออ
อ๋อ
เออไม่ชิงร้อยอะไรล่ะ แหมเดี๋ยว
เฮ้ชิงร้อยมี story เขาเหมือนกัน
เดี๋ยวก็มีตั๊กประยุราออกมาหรอก
เออเขาออกไปแล้ว
อ๋อออกไปออกไปแล้วครั้งหนึ่ง
อ่าเขาออกมาแล้วครั้งหนึ่ง
ออกไปเลยนี่แต่หมายถึง story นี้ต่างหากฮะ story ที่เหมือน Facebook เลย นะฮะ
อ๋อ story สไตล์ Facebook
คล้ายๆกันนะฮะแต่เผอิญว่าเขาจะปิดบริการแล้วนะครับเพราะว่าเหมือนจะไม่ค่อยมีใครใช้เท่าไหร่
อืม อ้าว โอ้
ก็ทำไงได้อ่ะก็คือเดี๋ยวนี้เอาตรงๆนะผมไม่เห็นแล้วอ่ะ
อืมผมก็ไม่เห็นแล้วเดี๋ยวนี้เราใช้อย่างมากก็ใช้ community ใน YouTube อะอย่างมากอะนะ
เออใช้ community หรือไม่ก็ใช้ทำ Shorts ไปเลย
เอออันนั้นมากกว่า
นะฮะซึ่งหลายคนแน่นอนอาจจะลืมไปแล้วเพราะมันไม่มีขึ้นนะฮะ
ฮะ
ซึ่ง ซึ่งอันเนี้ยเขาจะปิดบริการจริงๆนะฮะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนเป็นต้นไปโดยโพสต์ที่ลงก่อนเวลานั้นจะยังคงแสดงผลต่อเป็นระยะเวลาอีกเจ็ดวันก่อนจะถูกลบนะครับอ่า
อ่า อืมอืมนะ
ซึ่ง YouTube เนี่ยก็มีฟีเจอร์ Story ตัวเนี้ยตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะครับแบบเดียวกับ Instagram
เออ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 
ที่แสดงด้านบนของโปรไฟล์นะครับคลิกขึ้นมาปั๊บคุณจะเจอปึ้ง story อันหนึ่ง
อืม
แล้วไม่กี่ปีต่อมา YouTube ก็เปิดตัว Shorts นะครับซึ่งเป็นคลิปแนวตั้งเหมือน TikTok เลย <laughs> นะคะ
เออเออ
ปฏิเสธไปได้
ฮะปฏิเสธไม่ได้เป็นกำลังไวรัล
ครับผม นะฮะซึ่งมันทำงานคล้ายกันอยู่แล้ว เออ
อืม
เพราะนั้นจะทำอันนี้ให้มันซับซ้อนทำไมก็เอา story ทิ้งไปซะ <laughs> เออ
เออ
นะครับ ซึ่ง YouTube แนะนำครีเอเตอร์ที่ยังใช้ story ในการอัปเดตข่าวสารสำหรับผู้ติดตามนะครับก็เปลี่ยนมาใช้แบบที่พี่วีพูดนะฮะลงชุมชนเอา <laughs> เออ
อ่า community นั่นแหละอืม
ใช่ที่มีลูกเล่นหลากหลายนะครับเหมือนกับลงโพสต์ Facebook ลงโพสต์อะไรตามปกตินะครับคล้ายกับ story นะครับหรืออาจทำคู่ขนานกับ
อืม
Shorts เลยก็ได้อ่า
เออก็เป็นแบบว่าแพ็คคู่กันไปก็ได้อืม
ใช่นะครับอันนั้นคือสิ่งที่ดีกว่า <laughs> นะ อ่ะ
นะ
นั่นแหละฮะคุณผู้ชมฮะ
ครับผมนะครับอ่ะว่ากันต่อไปนะหกโมงห้านาทีครับเวลาเราหมดแล้วนะครับอ้าวมาก็ต้องจากลากันไปแล้วนะครับอย่าลืมมาเจอกับเราได้เป็นประจำแบบนี้นะครับก็วันเสาร์นะห้าโมงครึ่งมาเจอกันนะฮะนะก็มาดูเรื่องราวของข่าวอย่างนี้นะฮะแล้วเราก็สรุปมาให้ย่อยให้ฟังง่ายๆแบบนี้เป็นประจำนะครับวันพุธก็มี Tech Week วีอีกเหมือนกัน
ครับ
นะอันนี้ก็รอติดตามกันได้นะอันนี้ก็มีข้อความบอกเลยนะอ้าวไม่ทำ
อืม
community ใน iPad เถอะอ่าไม่ทำ community ใน iPad เถอะ
เหี่ยวแห้งมานาน
เออนะใน iPad เหมือนไม่มีปุ่มชุมชนไหม
เออ iPad เบิร์ไม่มีแสดงว่า iPad ไม่มีนะใช่ไหม
iPad ไม่มีแต่แท็บเล็ตนะมีนะแท็บเล็ตนะมี
แล้วเด็ก Android มีใช่ไหมอ่า
แท็บเล็ตมีแท็บเล็ตมี
Android อะมีทำไม iOS เขาไม่มีอ่ะเออ
เออนะ
ทำไมไม่ทำให้มันเหมือนกันก่อนแล้วค่อยออกทีเดียว
ทำไมเขาไม่อนุมัติให้ iOS
<laughs> อย่างเงี้ย
เออแปลก
เออ
นะอ่ะว่ากันไปนะครับก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่เสาร์หน้านะก็มาติดตามกับเราอย่างนี้เป็นประจำนะครับสำหรับ ไอ ที นะอ่ะขอบคุณที่ติดตามครับต่อไปไปดูเจพัทอัปเดตกันต่อครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ